รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกลไม่นานในสักวัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับรายการปันฝันปันยิ้ม รายการที่พร้อมเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือสังคม ออกอากาศทุกวันจันทร์เวลาบ่ายโมงห้านาทีทางช่องห้าแห่งนี้ค่ะ ดิฉันแมงปอปริศยาคูหามุกค่ะ วันนี้นะคะ ปอก็ยืนอยู่ที่หน้ามูลนิธิเซฟโซลจังหวัดขอนแก่นค่ะ เหตุผลที่รายการของเรามาถ่ายทำที่นี่นะคะ ก็เพราะว่าผู้ชมทางบ้านที่เป็นแฟนรายการติดตามชมรายการของเรา แนะนำให้เราได้มาทำความรู้จักกับคุณติ๊กและคุณกาบิราผู้ก่อตั้งมูลนิธิเซฟโซลซึ่งเป็นมูลนิธิที่ช่วยเหลือสุนัขที่ถูกทอดทิ้ง และให้โอกาสพวกเขาได้ใช้ชีวิต อะไรที่ทำให้ผู้หญิงสองคนนี้มารับบทบาทดูแลสุนัขกว่า เจ็ดร้อย ตัว เดี๋ยวตามปอไปร่วมกันหาคำตอบด้านในเลยค่ะโทษนะคะ มาพบคุณติ๊กกับคุณกาบิราค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
พี่ติ๊กเองค่ะ
อ๋อพี่ติ๊กเหรอคะสวัสดีค่ะพี่ติ๊กแล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณกาบิล่าล่ะคะ
อ๋ออยู่ข้างในค่ะอยู่โซนเอ่อหมาพิการค่ะค่ะ
พอดีหนูมาจากรายการปันฝันปันยิ้มนะคะอยากจะขออนุญาตเชิญพี่ติ๊กไปพูดคุยด
อ๋อค่ะ อ่าได้ทุก้เรื่องค่ะอ่าเชิญค่ะ
วยกันอ๋อได้เลยใช่ไหมคะ ตรงไหนดีคะ
เอ่อโซนฝั่งนี้นะคะค่ะ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณติ๊กหรือว่าคุณสุปราณีดาไกร เพื่อมานั่งคุยเกี่ยวกับการช่วยเหลือสุนัขกันแบบละเอียดนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าตอนนี้นะคะขออนุญาตเรียกว่าพี่ติ๊กแล้วกันค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
มูลนิธิเซฟโซเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไร แล้วก็คำว่าเซฟโซมีความหมายว่าอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ คือ save ก็คือ เอ่อ จิตวิญญาณน่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือเราอยากช่วยเขาค่ะ ค่ะดูแลสุนัขค่ะ
อืม อืมเป็นที่มา
ค่ะ ค่ะ
เอยเป็นความหมายนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
สำหรับที่มาของการก่อตั้งมูลนิธินี้ล่ะคะ
ค่ะ ที่มาก็คือว่าเราก็อยากให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
มีที่อยู่ที่กิน อยากช่วยเขาค่ะ
เริ่มแรกนะคะที่ก่อตั้งเป็นการช่วยเหลือสุนัขเนี่ยมีสุนัขทั้งหมดกี่ตัวคะอ
สี่สิบ กว่าตัว <chuckles> ปืระมาณนี้ค่ะ
มค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นนั้นเกิดขึ้นที่ไหนคะสำหรับสถานที่ในการ
เอ่อที่ชลบุรีค่ะ ติ๊กไปทำงานที่นู่นค่ะ ที่ชลบุรีเป็นแม่บ้านค่ะ
อืม
ก็เลยไปเจอแฟน แฟนก็เหมือนกับว่า
ค่ะ
เอ่อ รักสุนัขด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะไปกับน้องชาย
ค่ะ
น้องชายติ๊กก็ไปด้วย เขาไปทำงาน เขาก็บอกว่า บอกกับตัวเองว่า โอเค ถ้าแกยังอยู่ อะไร โอเค เดี๋ยวฉันตอนเย็นเดี๋ยวฉันจะมารับ
อา
กลับมาเจอจริง ๆ ค่ะเจอลูกหมา <chuckles> อยู่อยู่ข้างป่ามันค่ะ
ค่ะ อ๋อ สุนัขลูกหมา
ลูกหมาที่ทิ้ง โดนทิ้งมา
อาที่มีเรียกได้ว่าตรงนั้นคือเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มรับสุนัขมาเลี้ยง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีความเป็นมายังไงถึงได้ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นได้
คือมีเยอะแล้ว แล้วเราเหมือนกับว่าไม่อยากให้ส่งเสียงรบกวนชาวบ้าน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
แฟนก็เลย เออ เรากลับบ้านกันเรากันไหม อะไรอย่างเงี้ย เราก็มีที่นะ
อืม
ไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือรกรากเนี่ยอยู่ที่อีสานอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ เราคนขอนแก่นอยู่แล้วค่ะ
อืมเป็นคนขอนแก่นแล้วก็ทำเป็นสถานที่สำหรับสงเคราะห์น้องหมาโดยเฉพาะเลย
<laughs>
พี่ติ๊กอะค่ะ
ค่ะ
ทำช่วยเหลือน้องหมาเนี่ยมาเป็นระยะเวลากี่ปีแล้วค่ะ
ประมาณ สิบสาม ปีค่ะ
สิบสามปี
สิบสาม ปี
ที่เราสงเคราะห์น้องหมา
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
จนกระทั่งถึง
ถึง ณตอนนี้ค่ะ
ปัจจุบันนี้อืมค่ะ
ปัจจุบันนี้ ค่ะ
นอกจากน้องหมาเนี่ยเรามีสัตว์อื่นที่ดูแลด้วยไหมคะ
อ่า มีเช่น อ่า น้องหมา แล้วก็น้องแมวค่ะ แล้วก็เป็นเป็ด
อืม
แล้วก็หมูป่าค่ะ
ประมาณหกตัว
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะเป็ดนี่ยังไงคะอยากทราบ
เป็ดนี่คือช่วยชีวิตมา ก็เหมือนกับว่าเจ้าของเขาเสียค่ะ อยากช่วยเป็ดค่ะ ก็เลยเอามาเลี้ยง
พี่ติ๊กมีการดูแลเขายังไงอะคะ
ค่ะ
มันหลายประเภทและหลายชนิดเหลือเกิน
ค่ะ แต่ก่อนนะคะ ก็ให้กินวันละ สาม มื้อค่ะ
ค่ะ
เหมือนกับว่ามันจะเริ่มเยอะขึ้น แล้วค่าใช้จ่ายก็มากขึ้นค่ะ
อืม อืม
ก็ให้กินวันละมื้อ มูลเขาก็ เราก็จะเก็บช่วงเช้า
อืม
แล้วก็ช่วงบ่าย เปลี่ยนน้ำให้เขา ล้างอ่างน้ำให้เขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นงานที่หนักเหมือนกันนะคะไม่ทราบว่าต้องมีผู้ช่วยไหมคะมี
<chuckles> ทุทุกวัน มีค่ะมี
มีกี่คนคะที่
มีสิบ คนค่ะ ก็เหมือนกับว่าอ่า
ช่วยหรือเปล่า
เป็นจิตอาสาบ้าง แล้วก็เป็นคนงานด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะอืมขออนุญาตอยากทราบคร่าวๆได้ไหมคะว่าต่อเดือนเนี่ยรายจ่ายของพี่ติ๊กเนี่ยมีประมาณกี่ล้านบาท
ค่าใช้จ่ายมากกว่าเข้าค่ะ
อืม
ก็เดือนหนึ่งก็ประมาณถ้าจริงๆนะคะสาม
ค่ะ ค่ะ
สามแสนถึงห้าแสนบาท
สุดท้ายนี้นะคะ ปอก็อยากจะให้พี่ติ๊กค่ะ ช่วยฝากถึงผู้ที่ใจบุญนะคะ ว่าพี่ติ๊กมีช่องทางการรับบริจาคยังไงบ้าง แล้วก็ยังขาดเหลือต้องการสิ่งของหรือข้าวของอะไรอีกนะคะ เพื่อให้ผู้ใจบุญได้สมทบและร่วมบริจาคค่ะ
ค่ะ ก็จะมีข้าวอาหารเม็ดนะคะ ก็ ก็ขาดเยอะค่ะ เพราะว่าน้องหมาเขาทานทุกวันกินทุกวันค่ะ ยังขอรับบริจาคนะคะ
แล้วก็สามารถสมทบเป็นเงินบริจาคได้ด้วย
เอ่อ ได้ด้วยค่ะ ทางมูลนิธิเซฟโซนค่ะ
คุณผู้ชมคะ อย่างที่พี่ติ๊กได้อธิบายถึงความจำเป็นในการดูแลสุนัขที่นี่นะคะ ทางรายการปันฝันปันยิ้ม จึงรับฝากสิ่งของเพื่อนำมามอบให้กับมูลนิธิเซฟโซด้วย จะมีอะไรบ้างนั้นติดตามชมช่วงหน้าค่ะ
หากฝันเธอดูฉันแสนไกล
คุณผู้ชมคะ เมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะ ว่าทางมูลนิธิเซฟโซจะต้องดูแลสุนัขเป็นจำนวนมาก และตอนนี้ปอก็ยืนอยู่กับอีกหนึ่งท่านที่มีความสำคัญกับมูลนิธิเซฟโซค่ะ นั่นก็คือคุณกบิราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณกาบิล่าคะ เมื่อสักครู่นี้ปอทราบมาว่าคุณกาบิล่าได้ไปดูแลน้องหมามาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ฉันไปดูหมอป่วยหมอพิการหมอตาบอดค่ะ
ทำ ค่ะ ค่ะ
ไปดูคนพนักงานด้วยคนพนักงานทำอะไรบ้าง
อา ค่ะ เหมือนเป็นคนคอยดูแลที่มูลนิธิแห่งนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่
แล้วปอยังทราบมาอีกนะคะว่าวันนี้จะมีผู้ใจดีมาบริจาคสิ่งของให้กับทางมูลนิธิเซฟโซด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อยู่ที่นู่นค่ะ
อ๋อ อยู่ทางด้านนู้นเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าถ้าอย่างนั้นรบกวนคุณกาบิล่าพาปอไปพบกับเขาหน่อย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ
อ๋อ ปกติก็ที่นี่มีคนมาบริจาคเยอะไหมคะ
เอ่อไม่เยอะ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะก็ฉันอยากเอาเอามีคนเพิ่มอีกด้วยใช่ค่ะ อยากมีคนมาช่วยซื้ออาหารเม็ดหน่อยซื้อเบตาดีนซื้อที่ทำแผลใช่ค่ะใช่
อืม อ๋อ อืม อ๋อ ก็ยังขาดอีกหลายอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ใช่คอร์สหลายอย่างใช่ค่ะ
ให้ฉันจะขอแบ่งฝันให้เธอกับรอย
นี่ไงอันนี้คนอีกที่บริจาควันนี้ด้วย
อ๋อ ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โฮ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้ใจบุญด้วยนะคะ คุณอีทนั่นเอง เดี๋ยวโอกาสดีๆแบบนี้ขออนุญาตถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันหน่อยนะคะ
และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกลไม่นาน
ค่ะก็ขอขอบพระคุณนะคะที่พี่อีท นำสิ่งของมานะคะ ทางมูลนิธิเซฟโซนนะคะ ก็จะ นำของที่บริจาคได้รับบริจาคมานะคะ คือจะทำประโยชน์สูงสุดนะคะ คือช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวนะคะ ที่บาดเจ็บหรือว่าพิการค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
คุณกาบิล่ารู้สึกยังไงบ้างคะที่คุณอีทนำของมาบริจาคให้กับมูลนิธิเซฟโซค่ะ
ฉันดีใจมากๆขอบคุณมากๆคนอีกด้วยอันนี้ดีใจมากๆอันนี้อยากมีคนมาช่วย
ค่ะ อืม ปกติก็ รับของบริจาคเยอะอยู่แล้วไหมคะ หรือว่าต้องการอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ขอมีหลายคนมาช่วยน้องหมาเพิ่มอีกเรื่องหลายอย่างที่อยู่ในโต๊ะที่นี่แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อไม่ว่าจะเป็นอาหาร
เป็นอาหารเม็ดได
อาหาร อาหาร้เม็ด
เป็น น้ำเกลือได้เบตาดีนที่ทำแผลอะไรรวมหมดแล้วใช้ได้ที่นี่ใช่
น้ำเกลือ ที่ทำแผล
พอมาอันนี้ได้ด้วยอันนี้ฉันดีใจมากๆใช่
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะ คุณกาบิด้าแล้วก็พี่ติ๊กจะต้องมีภารกิจไปดูแลน้องหมาต่อใช่ไหมคะ ค่ะถ้างั้นขอบคุณทั้งสองท่านมากนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ จ้า
วันนี้พี่อีทนำอะไรมาบริจาคบ้างคะ
อ๋อ วันนี้เหรอคะ ก็จะมีน้ำเกลือ
น้ำเกลือ
มีเทป แล้วก็
ดีนเบตาเมด
อ่าเบตาดีน อ่า นั่นแหละ แล้วก็จะมีผ้าก๊อซสำล
ผ้าก๊อซีสำลีนะคะ
แล้วก็ผ้า ซับรองแล้วก็จะมีถุงมือ
ผ้าซับ
แล้วก็เป็นผ้าแล้วก็เป็นแชมพูอะค่ะ
ถุงมือ อ๋อ มีหลายอย่างเลยนะคะ
ค่ะหลายอย่างค่ะ
ค่ะ แล้วก็
ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็เป็นข้าว อีกส่วนหนึ่ง
อ๋อ เหรอคะ
ค่ะ
เยอะเลยนะคะ
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกมาบริจาคที่นี่คะ
ก็ พูดตรงๆนะคะ คือแบบว่าเรามาตรงจุดนี้แบบไม่ได้ตั้งใจ พอมาเห็นปุ๊บเราก็เรามีหมาที่บ้าน
อืม คือเลี้ยงน้องหมาอยู่แล้ว
ค่ะเรามีหมาสามตัวที่บ้าน
ค่ะ
ก็คือสงสารเขา
อ๋อก็คือ
มาเห็นสภาพเขาแล้ว
ค่ะ
เป็นหมาที่แบบว่าเร่ร่อนที่เขาเก็บมาเลี้ยงมาดู
อื ม
ไม่ใช่น้อยตัว
ค่ะ
บางครั้งก็ไม่มีขาพิการมั่ง
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยคิดตรงจุดว่าพอจะช่วยอะไรได้
อื
เพื่อน้องหมา
ม
ความรู้สึกคือมาเห็นแล้วก็แบบภูมิใจที่เขาสามารถทำจุดนี้ได้ดีที่สุด
อืม อืม
สามารถดูแลได้
อืม แล้วในส่วนค่ะ
บางครั้ง ขาดแคลนเขาก็ไม่ท้อ
ค่ะๆ ค่ะ
ภูมิใจค่ะ มีความสุข
ค่ะ อืม
เราช่วยเขาได้แค่นี้แล้วก็โอเคแล้ว มีความสุขแล้วค่ะ
อืม ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ปออยากจะให้พี่อีทฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านเกี่ยวกับการช่วยเหลือดูแลสัตว์แบบนี้ค่ะ
ค่ะ ก็คืออยากจะชักชวนทุกคนนะคะ เวลานิดเดียวช่วยได้เท่าไหร่ก็ช่วยได้ค่ะ ขอให้มีเวลามาให้น้องหมา
อืม อืม
ผู้น่าสงสาร ให้เขามีชีวิตแต่ละวันให้ดีขึ้น
อืม อืม
ให้เขามีอนาคตที่ดีขึ้นก็ว่าได้อะค่ะ คือเป็นสิ่งที่ดีแล้วค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ ฟังแบบนี้แล้วนะคะ ก็รู้สึกตื้นตันใจแล้วก็
ค่ะ
เห็นถึงความมีน้ำใจของคนไทยนะคะ ที่ได้ช่วยกันดูแลสัตว์ โดยเฉพาะน้องหมานะคะที่ถูกทิ้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันดีนะคะพี่อีทที่เราได้มาเจอกันอา
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ <chuckles>
ค่ะ ปอนะคะก็อยากจะขออนุญาตชวนพี่อีทไปดูกันว่าคุณกาบิร่าแล้วก็พี่ติ๊กเขาดูแลน้องหมายังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปเดินดูกันไหมคะ จะได้รู้ด้วยว่าของที่เรานำมาบริจาคเขาเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงบ้างนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ดีเลยนะคะไปค่ะ
ใช่ไปค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เส้นทางที่มองไม่เห็นใคร มืดมนจนเหนื่อยและล้ามาเท่าไร หัวใจไม่มีทางเลือกเดิน แบ่งความทุกข์
คุณผู้ชมคะ เมื่อสักครู่นี้ปอและพี่อีทได้เดินชมทั่วบริเวณมูลนิธิเซฟโซค่ะ โดยมีคุณกาบิร่าแล้วก็พี่ติ๊กพาเดินชมนะคะ ทราบเลยค่ะว่าทั้งสองท่านนี้นะคะ มีความรักให้กับน้องหมา แล้วก็เป็นผู้ที่มีจิตอาสา ดูแลสุนัขอย่างดีมากๆเลยละค่ะ แต่ก็ยังมีส่วนที่ขาดและต้องการความช่วยเหลืออีกมากค่ะ วันนี้ปอต้องขอขอบคุณคุณกาบิร่าแล้วก็พี่ติ๊กด้วยนะคะ ที่ให้ข้อมูลแล้วก็พาปอเดินชมทั่วบริเวณมูลนิธิเซฟโซ รวมถึงต้องขอขอบคุณพี่อีทด้วยค่ะ ที่มาร่วมบริจาคสิ่งของที่เป็นประโยชน์ให้กับมูลนิธิเซฟโซแห่งนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ไฟก็ยังไม่สิ้น หากฝันเธอดูช่างแสนไกล
คุณผู้ชมคะ การดูแลสุนัขมากกว่า เจ็ดร้อย ชีวิต ถือว่าเป็นภาระที่หนักมากๆ ของมูลนิธิเซฟโซค่ะ ดังนั้นเพื่อให้เกิดการช่วยเหลืออย่างเป็นวงกว้าง ทางรายการของเราจึงได้ส่งเรื่องราวของมูลนิธิเซฟโซไปยังดารานักแสดงและบุคคลที่มีชื่อเสียง ได้ร่วมกันเป็นสื่อกลาง ในการช่วยเหลือต่อไป พวกเขามีใครกันบ้าง และพูดถึงที่นี่อย่างไร ไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หญิงแย้ณัฐพรนะคะ วันนี้อยากจะชวนคุณผู้ชมนะคะ มาร่วมกันบริจาคเพื่อต่อชีวิตน้องหมาน้องแมวนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะที่มูลนิธิเซฟโซเนี่ยมีน้องหมาน้องแมวมากถึง เจ็ดร้อย ชีวิตด้วยกันค่ะ แล้วก็ยังขาดแคลนพวกข้าวสาร อาหารสุนัข อาหารน้องแมว ผ้าพันแผล เบตาดีน ยารักษาอาการบาดเจ็บ น้ำยาฆ่าเชื้อโรค แล้วก็อื่นๆด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะเรียนเชิญเพื่อนๆนะคะ มาร่วมบริจาคกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมเจมิกเจริญแซ่จูครับ วันนี้อยากมาเชิญชวนทุกคนครับ ใครก็ตามที่มีจิตใจ เมตตากรุณานะครับ แล้วก็อยากจะช่วยเหลือ เอ่อแบ่งเบาภาระของมูลนิธิเซฟโซลที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ มูลนิธินี้เนี่ยเขาช่วยเหลือทั้งสุนัข ทั้งแมว ทั้งหมู ทั้งเป็ดนะครับ แล้วก็ยังมีสัตว์อีกหลายชนิดเลยนะครับ รวมทั้งสิ้นแล้วตอนนี้เนี่ยที่มูลนิธิดูแลอยู่เนี่ยก็ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าชีวิต ขาดแคลนเยอะมากครับ ถ้าเกิดใครที่มีน้อยก็ให้น้อย ใครที่มีเยอะหน่อยก็แบ่งปันกันเยอะหน่อยนะครับ ยังไงฝากด้วยกับมูลนิธิเซฟโซลจังหวัดขอนแก่นครับ
สวัสดีค่ะ ตอม My Idol นะคะ วันนี้นะคะ ตอมก็มาขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ ที่มีใจรักน้องหมาหรือว่าใครใจบุญนะคะ อยากร่วมบริจาคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินสิ่งของหรือว่าอาหารนะคะ ที่มีความจำเป็นต่อน้องหมานะคะ ให้มาร่วมบริจาคด้วยกันกับมูลนิธิเซฟโซลที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ถึงแม้ว่ามูลนิธินี้นะคะ อาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้างนะคะ แต่ว่าเขาก็ดำเนินการมากว่า สิบ ปีแล้ว และตอนนี้ก็มีน้องหมาในการดูแลอยู่กว่า เจ็ดร้อย ตัวเลยนะคะ ที่ต้องกำลังต้องการความช่วยเหลือยังไงตอมก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนให้มาร่วมบริจาคด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ที่ผ่านมานะคะได้มีโอกาสติดตามการทำงานของมูลนิธิเซฟโซลจังหวัดขอนแก่นมาระยะหนึ่งแล้วผ่านทาง Facebook ของเขานะคะ ก็เห็นว่ามูลนิธินี้มีความทุ่มเทอย่างมากในการช่วยเหลือแล้วก็ดูแลทั้งสุนัขแล้วก็แมวจรจัดนะคะ รวมกันเนี่ยหกร้อยกว่าชีวิตเลยค่ะ ซึ่งแต่ละเดือนนะคะทางมูลนิธิก็มีค่าใช้จ่ายเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหาร ค่ายารักษาโรคนะคะ ค่าอุปกรณ์ต่างๆ รวมทั้งเอ่อเงินเดือนของพนักงานด้วย วันนี้ก็เลยอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ให้ช่วยกันบริจาคไม่ว่าจะเป็นบริจาคเงินหรือบริจาคสิ่งของหรืออาหารก็ได้นะคะ ให้กับมูลนิธิเซฟโซลโดยดูรายละเอียดตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ยังไงก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ได้ให้ความเมตตากับทางมูลนิธิเซฟโซลค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมแพนสุรเกียรติบุญนาคนะครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับผมมาช่วยกันบริจาคไม่ว่าจะเป็นสิ่งของอาหารนะครับผ้าพันแผลรวมไปถึงกับสิ่งของต่างๆนานาเลยนะครับที่เกี่ยวกับสุนัขนั่นเองครับกับมูลนิธิเซฟโซนนั่นเองนะครับจะเป็นมูลนิธิที่ช่วยเหลือของสุนัขที่ทั้งเป็นสุนัขจรจัดนะครับสุนัขที่เจอโรคภัยต่างๆนานานะครับคุณสามารถบริจาคได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสิ่งของอย่างที่ผมได้บอกไว้รวมไปถึงกับทุนทรัพย์ด้วยนั่นเองนะยังไงก็ติดตามดูดีๆแล้วกันนะครับผมยังไงฝากไปด้วยครับ
สวัสดีค่ะ แคทอาทิตยาค่ะ แคทอยากจะเชิญชวนแล้วก็บอกบุญนะคะ ให้กับทุกๆท่านค่ะในการช่วยเหลือสุนัขจรจัดนะคะ หรือว่าน้องหมาของเราค่ะ ร่วมกับมูลนิธิเซฟโซนะคะ ก็สามารถที่จะบริจาคนะคะ เกี่ยวกับทุนทรัพย์นะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการสิ่งของต่างๆนะคะ รวมถึงปัจจัยต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะมาร่วมบุญกันในครั้งนี้ได้นะคะ แคทก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมบุญกับแคทในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนใครนะคะที่อยากจะโอนเงินนะคะ หรือว่าอยากจะร่วมทำบุญกันในครั้งนี้นะคะ แคทก็จะขึ้นเลขที่บัญชีหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไว้ด้านล่างค่ะ ขอบคุณค่ะ
แบ่งความทุกข์ให้ฉัน จะขอแบ่งฝันให้เธอกับรอยยิ้ม
คุณผู้ชมคะ ปอเชื่อว่าผู้ที่ได้ชมรายการของเราในวันนี้ จะต้องรู้สึกชื่นชมการทำงานของมูลนิธิเซฟโซ และอยากจะมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือไม่มากก็น้อย แต่ปอคิดว่านอกจากการบริจาคแล้ว การที่เราไม่ทิ้งสัตว์เลี้ยงให้เป็นภาระของผู้อื่น เป็นการช่วยและแก้ไขปัญหาได้ดีที่สุดค่ะ น่าเสียดายที่เวลาของรายการปันฝันปันยิ้มของเราหมดลงแล้ว กลับมาพบกับการแบ่งปันเรื่องราวดีๆ และการให้โอกาสในสังคมได้ใหม่ ทุกวันจันทร์เวลาบ่ายโมงห้านาทีทางช่อง ห้า วันนี้ปอและทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ
ช่วงคนดีใต้ผืนฟ้า
เรียกว่านอนแผลกดทับเต็มไปหอบมานี่เลือดเต็มเต็มรถเต็มตัวผมเลยปรากฏว่าเอาเข้าโรงพยาบาลอยู่ในโรงพยาบาลหกเดือนกลับไปเดินได้ทั้งนั้นที่วันนั้นอะแกคางแล้วอุ้มออกมาเป็นกิโลนะเพราะว่ารถเข้าไม่ถึงพอแกหายแกกลับมาเดินได้เราไปเยี่ยมป้าบอกว่าจำได้ไหมว่าใครอ่ะไม่รู้แกบอกป้าก็บอกว่านั่นไงแท็กซี่ที่เขามาอุ้มพ่อไปหาหมอคืนนั้นน่ะอะไรอย่างเงี้ยครับ สวัสดีครับผมชื่อสุวรรณฉัตรพรหมชาติชื่อเล่นชื่อเดี่ยวครับปัจจุบันอายุ สี่สิบสอง ปีครับเป็นแท็กซี่แต่ไม่ได้วิ่งกดมิเตอร์มาหลายปีแล้วก็เรื่องสาธารณประโยชน์เกี่ยวกับการช่วยเหลือคนป่วยช่วยเหลือคนเป็นหลักในปัจจุบันครับและเป็นสะพานบุญให้กับหลายๆคนในการบริจาคสิ่งของและเอาสิ่งของบริจาคหรือคัดกรองให้กับคนจนที่ทุพพลภาพที่นอนติดเตียงหรือว่าที่เข้าไปพบเห็นแล้วว่าเขาลำบาก เริ่มขับตั้งแต่ตอนอายุ สิบแปด ปีครับก็ขับมาเข้าสู่ปีนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ ทำเต็มที่มาหลายปีนี่คือช่วยเหลือคนอย่างเดียวคิวคนป่วยช่วยคนป่วยทั้งไปและกลับทำไปทำมามันเกิดความสุขมันเหมือนกับว่าได้ทำทุกครั้งรู้สึกชีวิตมีคุณค่ามันก็เลยสามารถที่จะทำได้มาอย่างต่อเนื่อง ที่ผ่านมาก็ได้รับพระราชกระแสทรงชมเชยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบได้หมวกได้ผ้าพันคอจากที่นั่นแล้วก็ได้รับคำชมเชยซึ่งทราบว่าพระองค์ติดตามข่าวสารเช่นกันและก็เห็นว่าสิ่งที่เราทำเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมและประเทศชาติเมื่อเราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันมีคุณค่าและประโยชน์ต่อสังคมแล้วเมื่อมีคนสนับสนุนและมีคนให้กำลังใจอย่างเงี้ยแน่นอนอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าชาตินี้ไม่เสียชาติเกิด ก็อยากฝากทุกคนว่าทำดีอย่าท้อแล้วการทำดีอย่าอายเราควรจะอายในสิ่งที่ไม่ดีมากกว่าแต่สิ่งที่ดีเราไม่ควรอายทำไม่ว่าใครเห็นไม่เห็นก็แล้วแต่ใจเราเห็นทำแล้วมีความสุขกับสิ่งที่ทำ
ใจ ให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน